สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ Saranromcoinchannel นะครับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ สาระความรู้เรื่องเหรียญนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรับซื้อเหรียญด้วยนะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อทางช่องนะครับ ทางร้านนะครับ line ID 0954124443 นะครับ ขอแจ้งไว้ต้นคลิปเลยนะครับ กับช่องทางติดต่อนะครับ line ID 0954124443 นะครับ ส่งรูปเหรียญมาทางนี้เลยนะครับ Saranromcoinchannel นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวแกะกล่องหน่อยนะครับ กล่องนี้คือเหรียญที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ไม่ใช่ FC ส่งมาขายนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้ก็แกะกล่องไปแล้วนะครับ ที่ FC ส่งมาขายจากจังหวัดแพร่นะครับ ก็ได้ตัวเด็ดๆมาเลยนะครับ เด็ดๆก็โชว์แค่ 3 ตัวพอนะครับ อันนี้ที่ถ่ายไปก่อนหน้านะครับ ก็เป็นจังหวัดแพร่นะครับ คุณพี่ท่านหนึ่งส่งมาขายนะครับ นี่นะครับก็เป็น Error Coin ตัวนี้นะครับ ปั๊มเคลื่อน อันนี้ก็เป็น 41 41 สภาพยังสวยเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี 10 บาทครุฑแล้วก็เหรียญอื่นๆนะครับ ก็มีอีกนิดนึงนะครับ มีลูกค้าเอาเหรียญมาขายหน้าร้านนะครับ ก็รู้แหล่งแล้วนะครับ สุราษฎร์ธานีรู้แหล่งขายเหรียญแล้วนะครับ ก็มาขายได้ที่ผมนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ1 บาทปี 29 นะครับ ช่อฟ้ายาวนะครับ ก็สภาพก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะด้วยแสงสะท้อนนะครับ ก็ได้มา1เหรียญนะครับ อันนี้รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ500นะครับ เริ่มต้นที่500นะครับ นี่ครับปี 29 นะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับวันนี้ แสงมันสะท้อนนะครับ ผมถ่ายในห้องนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาแสงสวยๆ แล้วค่อยถ่ายคลิปรีวิวให้ดูนะครับ นี่ครับปี 29 นะครับ อันนี้ สุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านผมอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับ มาขายหน้าร้านก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญตรงตามที่ประกาศรับซื้อนะครับ อันนี้น้องเขาก็เคยมาขายแล้ว1ครั้งนะครับ เคยเอาเหรียญ5 บาทปี 40 มาขายผมนะครับ วันนี้ก็เอา 29 มาขายนะครับ นี่นะครับ ก็รับเงินสดไปนะครับ ถ้ามาหน้าร้าน นี่นะครับ ซื้อจริงแน่นอนนะครับ หน้าร้านก็ซื้อนะครับ ต่างจังหวัดก็ซื้อส่งมาขายนะครับ มาดูกล่องนี้กันดีกว่านะครับ เป็นเหรียญอะไรที่ผมซื้อมานะครับ ก็ เป็นเหรียญ แกะดูดีกว่านะครับ ซื้อมาตั้งใจจะมาทำคลิปให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้แค่มาแกะกันดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายนะครับ เหรียญตัวนี้ก็ ราคาค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าใครมีก็ผมก็รับซื้อด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าไม่ได้รับซื้อราคาพ่อค้านะครับ ไม่ได้รับซื้อราคาพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับนี่นะครับเพราะว่าผมก็มีอยู่เหรียญหนึ่งแล้วนะครับอาจจะ รับซื้อเพื่อเอามาแบ่งปันให้กับ FC นะครับแต่ว่า ถ้าส่งมาขายในราคาที่ผมขายต่อได้นะครับผมก็รับไม่อั้นนะครับราคามาคุยกันนะครับถ้ามีเหรียญตัวนี้นะครับ ห่อหลายชั้นเลยนะครับ นี่มาดูกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรที่ผม ซื้อมาเพื่อที่จะมาทำคลิป แบ่งปันให้ความรู้กับเพื่อนๆ FC ของผมนะครับ คุ้นๆไหมครับนี่นะครับ เหรียญ5 บาทนะครับตัวนี้ ตอนแรกผมกะว่าจะรอให้ราคาลงไปกว่านี้แต่ว่าคงรอไม่ไหวแล้วนะครับก็ ซื้อมาเลยดีกว่านะครับจาก เพื่อนในกลุ่มซื้อขายนะครับเหรียญตัวนี้ผมเคยทำคลิปนะครับ เคยมีงาน หนึ่งที่โรงแรมที่กรุงเทพผมเคยมาทำคลิปตอนเช้าว่าเขาจะเปิดให้จองเหรียญตัวนี้นะครับเหรียญ5 บาทปี46นะครับ ในราคาเหรียญละ750 บาทเนี่ยชุดเนี้ย750 บาทนะครับแต่พอออกมานะครับมีกระแสออกมาว่าเป็นเหรียญ5 บาทปี46ที่ไม่ใช่46ธรรมดานะครับแต่เป็น46ในบล็อก แผงหมุนเวียนนะครับ ก็ นี่นะครับ ซึ่งจะมีราคามากกว่า46เหรียญหมุนเวียนทั่วไปธรรมดานะครับก็ ให้ดูนิดนึงเลยดีกว่าอันนี้คือบล็อก หมุนเวียนธรรมดานะครับอันนี้นี่46ทั้งนั้นครับ เนี่ย นี่นะครับเบื้องต้นดูที่เส้นหน้าบอนะครับ คลิปนี้ยังไม่เจาะลึกเท่าไหร่นะครับแค่ให้ดูเฉยๆนะครับเนี่ยมีเส้นหน้าบอนะครับ เส้นกระเบื้องมีแต่ว่าบล็อกแผงอาจจะไม่มีนะครับ นี่นะครับเส้นกระเบื้องหน้าบอจะไม่มีนะครับ ถ้าเหรียญตัวเนี้ยเพื่อนๆพบเจอในระบบหมุนเวียนอ่ะแล้วส่งมาขายผมนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับถ้าเป็นเหรียญ5 บาทปี46บล็อกแผงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยเยอะๆเนี่ยเจอกันเยอะๆแบบเนี้ยรับซื้ออยู่ 300 ถึง 500 บาทนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาแค่แกะดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลแล้วก็มารีวิว ความแตกต่างระหว่างบล็อกแผงกับบล็อกหมุนเวียนนะครับในหลายๆจุดนะครับมันไม่ใช่ว่าสังเกตแค่เส้นหน้าบอจุดเดียวนะครับมันมีจุดอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมา แนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้กันนะครับ ก็ ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นตัวนี้ราคารับซื้อก็จะสูงขึ้นนะครับขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแผงแบบเนี้ยนะครับลองส่งมาดูนะครับตอนนี้ซื้อเข้าอยู่ 2,500 นะครับตัวนี้นะครับ 2,500 2,600 ลองส่งมาดูนะครับถ้ามี ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆราคาณปัจจุบันวันที่ 23 เมษายน 2565 นะครับราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับก็เน้นอัปเดตปัจจุบันกันนะครับนี่นะครับ เหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ ก็ สวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ มีมูลค่าด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมไปทำคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับระหว่างเหรียญบล็อกแผงกับบล็อกหมุนเวียนนะครับก็มีตัวอย่างแล้วไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ตั้งใจจะซื้อมาทำคลิปโดยเฉพาะนะครับเพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆได้ เห็นอย่างชัดเจนนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับถ้ามีเหรียญจริงไว้รีวิวไว้ทำคลิปนะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากช่องทางติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ Line ID 0954124443 นะครับเน้นทักไลน์มานะครับเพื่อนๆ Facebook ผมจะไม่ตอบนะครับเพราะว่าผมจะตอบทางไลน์ช่องทางเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ทักมาได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมมีอะไรใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยเหรียญสวยๆตัวนี้เลยนะครับราคาแรงนะครับตัวนี้ นี่ก็เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ